ซีรีส์คำนวณต,ตาดอกเบีย้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับฝากเงิน50,000บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนดอกเบีย้ยแรงส่งท้ายปีนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำ1.94%า1.94%ต่อปีนะครับดอกเบี้ยรับเต็มไม่เสียภาษีนะครับจากธนาคารอมสินนะ เปิดได้ฝากแต่วันนี้จนถึง30ธันวาคม2567นี้เลยนะครับ5้า0 0บาทจะได้ดอกเบีย้ยเท่าไรเดี๋ยวเราไปคำนวณกันฝากกดไลค์ like, กด subscribe คอมเมนต์เป็ดกาลังใจด้วยรายละเอียดเงื่อนไขนะครับของแคมเปญเงินฝากเผรกพิเศษ5เดือนอัตราดอกเบีย้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำา1.94%ต่อปีเงื่อนไข1นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำา1 0,000บาทเท่านั้น2บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนะครับก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้วก็ด,ด บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดนั่นเองนะครับการคิดอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ1.65ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ1 9 4ต่อปีนะครับสามารถฝากกันได้เลยนะเริ่มฝากระยะเวลการฝากนะครับวันที่1ถึง30ธันวาคม2567นะครับใครสนใจก็สามารถ ฝากได้เลยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีณที่จ่ายของอัตราดอกเบี้ยนะครับเงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝาก,ากครบ5เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจํานวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกนะครับภาษีณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลหากภาษีาที่จ่ายตามประกาศของกรมสัมพากรการลงรับดอกเบี้ย เมื่อฝากครบ5เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากก็จะได้รับดอกเบีย้ยไปเลยโดยดอกเบีย้ยจะโอนดอกเบีย้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีการแจ้งความประสงค์เอาไว้ณนะวันที่เปิดบัญชีเงินฝากประจําตัวนี้นะครับเท่านั้นก็รับไปได้ไม่ต้องอายไขนะครับตัวนี้เป็นแคมเปญส่งท้ายปีเพราะฉะนั้นมีเดือนเดียวเท่านั้นคือ เดือนธันวาคม2567นะครับใครสนใจนะครับก็ไปฝากกันได้เลยนะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับดอกเบีย้ยแหลงส่งท้ายปีเงินฝากผือเรียกพิเศษ5เดือนคำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากผือเรียกพิเศษ5เดือนนะครับเงินต้น5 0,000บาทดอกเบีย้ย1.65%ต่อปีนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจํา1.94%ต่อปีจํานวนวันที่ ฝาก151วันดอกเบี้ยรับ341บาท30สตางค์นั่นเองอัตราเบี้ยไม่หักภาษีให้จ่ายนะครับสรุปเงินต้น50,000บาทบวกดอกเบี้ย341บาท30สตางค์เป็น5 3 4 1บาท30สตงาสตงค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปครอบครองเลยนะครับก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยเงินฝากจะมากันในทุกๆวันนะครับและ แคมเปญเงินฝากเผื่อริพิเศษ5เดือนนะครับทิ้งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับมีระยะเวลาวการฝากนะครับให้ฝากถึง30ธันวาคม2567เท่านั้นนะเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับสาทางรอดป้องกันไม่ให้โดนลวงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับขั้นตอนที่1น,นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจากไลน์อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและ ควรนะครับหหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรน,นะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่แอ p Store นะครับหรือ o o g l e Play Store นะพวกให คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทําธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น WiFi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรวงข้อมูลนะครับขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทําแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดย แอบอ้างนะครับแบงค์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปับ๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบเนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะหากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย1213ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไฟเบอร์นะครับอาจเจอโรแมนส์แกมนะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทริปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จําเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะเรามาระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวสอบเอะใจถูก,ถกจะถูกหลอกเนะี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้น่ให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับมีคน โอนเงินมาผิดนะครับทาอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นําเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นําเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดําเนินคดีดได้2ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ a b c อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดใหโอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนะั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทําได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทําการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดข่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน1 2 1 3นนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ หน้า,าสิ่งที่ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลยก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ